สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสาวเตี้ยค่ะเซนเคอร์นอรแเลมันนี่สาวเตี้ยค่ะก็คือไ, <ป S 1> ได้มาอยู่เทียนนาณนะเ,เองนะทุกคนมาอยู่มากับน้องๆวันนี้สาวเตี้ยค่ะ,ส,คะสิมาเก็บพักออนอกอยู่เทียนนานะวันนี้หามาเบิ้งกันนี่ตอนนี้นอยู่กับน้องไปไปเก็บพัก เมือน,นี้มิเซอร์สิมาเก็บผัดนออยู่เทียนนาเนอนทุกคนมากับน้องๆหลายคนและตอนนี้มิเซอร์กะอยู่ที่เทียนนาแล้วเนะทุกคนอุปกรณ์ในการเก็บของฮากับมีทงแล้วก็มีผ้าเออมีมีมีมกนี่เนะี เราสิมาเก็บคัดกันมาเบิ่งนกลางว่ามือนี้มีเซอสิเก็บได้เท่าไหร่เนาะเแบบนี้อ่ะเนาะชิานงดลเลยเดยเราไแล้วก็เดินไงอ่ะแล้วจุันี้รก็ตังมือเลยสุดบุ่ นี่นกคนเตสิบผักนอกอันนี้นอกรู้จักเดนอะไย่เะยอุกยไตเย็น่ะะน ้อม่ยอนองอม่ยอนอนอ้นมาเอน้องน้ามคุ้มอมาเชยนนนะนี่เนาะทุกคนพัดนอกที่เราเก็บได้ อยู่บนดอยมนก,ก็ดียันนึงนะคะทุกคนเพราะว่าแม่วาฮาบุมีเนาะเฮาก็ไปเก็บอยู่ตามทงนาเฮาไปหาตามพุยตามทงนาแล้วอยู่เนี่ย <c oughs>

น้องเจก็เจอละมาดูกันไ้โกน่าจะอหิวเลยนี่ม่ชนอนนงตะกุนิเจุละเออนี่ชิมาเบนพกคอนาก็นงเนาะเบิร์นดูไม่นนจะมากะเฮออลูอันนัมืงอนี่ทงน่ารักมากเลยนะทุกคน ซาเกตเอ็นยี่เนาะคนยึดใจยังมาล่ะนิดูสิเนาะยึดใจยังมาล่ะมาสิมาเหรอเนาะจะมาเรือมันที่เรานี่เนาทุกคนเพิ่นมาเพิ่นเก็บเองว่าสนิบามันมีเกงอีเลยง่ายไปเกเลยมีเกือล่ะเก้อมาเนาวอุบานออ่ะอภินยมาอ้เสียแล้วมาอ้นี่นะฮะไงเพิ่มมาเก็บพักน้ำไม่เท่าเนะก็อีนี่เนาผก็อี๋

ดอกนี้กินกินกินนะทุกคนดอกนี้ตอนน้อยๆเขามากินเราทุกคนเดี๋ยวมีเซอร์ซิกี้ให้ไงให้ไปซื้อกล้วยเชื่อหรือตอนนี้มีเซอร์ที่ย้อนวายกินดี คือตะกี้นะคะมากินมันมีน้ำมันมีน้ำอันอยู่ดอกนี่นะมีเช่เบิองดูนี่นี่มีน้ำน้อนๆ้อยแล้วก็มากินนี่หวานตะกี้ตอเฮียปอซีปอห้าเนาะปอสามากินนี่มาเด็กดอกไม้นี่กินมันมีน้ำอร่อยนะคะทุกคนน้ำอันนี้น้ำอยู่ในนี้นี่มีน้อยนึงน้มาดินมาสิง อืมแสบเดยน้อยเขากินเอาทุกคนเด็กินจไม่ม่งเลยนี่อันนี้มีเยอะมาเลยนะทุกคนนะมันนี้อืมนักขยะอืมนี่เดยวดีน้องก็สิกินกันนะทุกคนคือไม่อาเสืออืมนี่ก็จะว่าแแ่บเด้อ นี่ะคือต็น้อยตะกี้ห้องเต็น้อยจะสชิเขามากินนี่แหละคิดทอดสมัยตอนเดนิน้อยเนาะเห็นเอานี่กินก็มาเฮแบบตะคูนี่ตาคือเปอาจารย์น้อยจิคือวัจ้า <laughs> นาตัสาวือจะคือวิญญางวันนี้แล้วก็มาเก็บผักต่อนะจ๊ะทุกคน ชอตุสป่าอายุ่เลยอาจารย์เยี่คกเลยได้อายุอะไรจังปะเนาะไม่ใช่อะขาดดอกจะมันหน่อยขาดดอกยูุควายเี่ยตัวนี้เขาจะปลูกผักกาดไว้อยู่เทียนานะทุกคนเพราะว่าไทยบาเฮามาปลูกผักกาดกี่อยู่ตามเทียนานี่แบบนี้แหละธรรมชาตินะจ๊ะทุกคนไม่ได้มีสารเคมีนี่คือ ปกทักทีเชียนาก็มีหยอกมอึกน้ำถ้าจนแกมันแล้วอ้ปนี้ปนจู๊ดมือะไรปนี้จูกุนนี่ข้าจนเก็บหมดแล้วอันนี้อยากเก็บได้อีก พูนผู้ยู่กายหันกูปูผักกาดกันเนาะนี่ฮาจะเป็นโงไปเก็บอยู่ทันลงมีน,น้ำด้วยนะนวจ้อง 老婆一看这吗那我是嘛我是我是这嘛做你什 อนีดิทลนี่นะคะทุกคนผักเยอะมาเลยมีเยอะแยะนัจนจะทุกคนข้าวสาอะไรอยู นี่นอทุกคนยูนีก่กับมี่ย้อมะกจกจะปูไว้เนาอรักละละทุกคนดูนนดูนาะเก็บผักนะจ๊ะทุกคนนพีแนอ้บากีเดาชมหนเนี่ะน้องแล้วย,ย,ยูเจอโนเจอใซ่ผ้านางเพิงบทธรรมดาเลยทุกคนนน้อยแหละเก็บผักเป็น เรยุเจอไม่ต้องเจอละเหงาเก้อคนไหนเส้นเลยเหงาไหนเนจอมาเฮรอไหน,นี้จะมาเอ้เลยนีย่านาเพื่อวันเก็บได้นี่นะาทุกคนเก็บมาเลยค่ะแลงานมีเดี่อไห่เจอเส้นอะไรโน้มเช่าก,ก็เลยนี่พาคอนางนะามาเจอเนี่ยอะไรก็หนุ่มอะย่ามาซื้าอจิบเออเกจินหนุนามาอ ดูนาเก็บนะคะอายุเจอน้องหามเซนเาเจอเตเจอละพี no ่ตเจออะไรนอนี่ทุกคนนาเก็บเจอมาลเจอละ้จจล้แม่เดน่าเจอมาละนามาอยู่ห้กิน อู mm ้เ hmm. ด mm ็กกอนลอมอานนีมาพัทยก็เด็กกละมือานเด็กกนรต้งพัาลอนี่ทุกคนนะเก็บเจ้ามาละนี่พ่ต่อสมพีเร่ละ มี่เออมาพี่ล้านิ่มพีลาถ้ออาพี่ลาลาเขาก็เจอนี่นะสอกผักเก็บเธอก็เด็งอะไรนี่นะมา,ามยฮันนีวันดิ้งซีซีเนี่ chưa mà là nàng nó này phi nó còn nó mà phi té lên ở trên đấy giá lên nào hổ nó sao mà sao gì á lú yo khứ nè giá nhà nì nó phi bự nhà mà sao sao giá gì mà là bây là น้ตยงเจออ่ะมา้ยลูกศิษย์พีตวท,ที่เบ้เบลเล,ล่ะอืมอะพี่น้ตล่ะเจอเอนมเังมัลูกศิษยนียน่นอยนสมนีเก็บพักได้เก่งมาก จเจอในเออมาหรอเจอในตลาดเออมาหรอน้ำมาสิเก็บผักไปไขายอยู่ตลาดมันจัดทุกคนรู้ยู่แมวกันไงกนอนในจื่อรู้ได้ไละะ่เตะว้าเก่งเก่งจังเลยเัวปู แม่นี้ล่ะน like ้าว <laughs> ายฮ eh? <t rel pine dive> ้มีหลายเนอแม่เด็กอหลังก่อนอาะตัาเพลงขนาดเดวล่ะน้าวายุห้มนีมาทุกคนมาลันมีหลายแบบต่าเง เจังอานเนี่ยโอโห่เลยแล้วนี่เจ้าเงอสวว้ายโอโหเส้นนีโอโห่ีสิมันจะมาหรออาูงายมี้ยนียล่ะอาูยังมึงอันนี้นี่นำมาเผื่เก็บ เราก็มาให้เขาทุกคนแล้วตอนนี้เะาก็สิกลับไปบ้างเลยเนะาะค่ะสิมาเบิงผักของเฮาที่เก็บได้วันนี้นะจ๊ะว่าได้เยอะไหมมาดูกันเลยค่ะทุกคนผักที่เราเก็บได้วันนี้ได้เยอะมาเลยค่ะมีหลายหลายเนาะทุกคนวันนี้เขาเก็บมือน,นี้นะตะเลนเราก็ซุกผักอันนี้กิน มาเบอร์เขามีจูรลเกลิบเท่าไรนี่นางไรแต่ท่อนีสำนีเน,นาะทุกคนขอนางอันนี้ขอฉันให้จะเดินมาและจะฟังบรรยากาศที่เทียนนายู่นาอยู่นา,นา,นาก็บแบบนี้เนาะทุกคนออยยููย่่นนนาา้กีบ <laughs> ทุกคนสำหรับการไปเก็บพักคอมเมนี้กับมดเพียท่อนีเนาะเพราะว่าตอนนี้มิเซอร์กับน้องสิกับไปบ้างแล้วแต่ถ้าภคที่ยังไ่ทานกดติดตามให้กับซองสาวแจค่ะก็กดติดตามให้เด้อทุกคนสำหรับมือนี้กับมดท่อนี้แล้วฮาสิกับไปบ้านแล้วบ๊ายบายแล้วพบกันไม่ขี้นานนะจ๊ะทุกคน